เจริญพรนักศึกษาธรรมะผู้มีบุญมากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> สำหรับพระสูตรที่เราจะศึกษากันในวันนี้นะครับเราจะไปศึกษาพระสูตรที่ชื่อว่า ทานสูตรนะครับ ทานที่แปลว่าการให้นั่นแหละทานสูตรอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่23เนาะ ซึ่งหลวงพี่คิดว่าเป็นพระสูตรที่น่าสนใจแล้วก็ชาวพุทธหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาตัวพระสูตรนะครับ การที่ได้เข้าไปศึกษาหลักธรรมซึ่งมีปรากฏในพระไตรปิฎกเนี่ยที่พูดถึงหลักวิชาในการทำทานที่ถูกวิธีเป็นยังไงนะครับหลักคิด นะครับแง่มุมตัวอย่างที่มีในพระไตรปิฎกเนี่ยทำบุญอะไรแล้วไปได้ผลอะไรได้อานิสงส์อะไรเนี่ยผมพี่ว่าเป็นเรื่องที่น่าศึกษาแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าพวกเราไม่ค่อยให้เวลาในการศึกษา ธรรมะ ซึ่งเป็น พุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับวันนี้ก็เลยชวนพวกเราศึกษาพระสูตรไปด้วยกันนี่แหละทุกครั้งที่มาฟังธรรมเนี่ยก็จะมีพระสูตรตรงนั้นตรงนี้นะครับที่หลวงพี่ไปค้นมาแล้วก็มาแบ่งปันพวกเรานะครับวันนี้เราจะศึกษาพระสูตรที่ชื่อว่าทานสูตรซึ่งทานสูตรเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระสารีบุตรและพระภิกษุกลุ่มหนึ่ง ถึงทานที่มีผลและอานิสงส์มาก กับทานที่มีผลและอานิสงส์น้อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก่อนอื่นเนี่ย ภาพนี้ต้องชัดก่อนนะ เพราะว่าพระสูตรนี้ค่อนข้างจะ หลวงพี่ว่าค่อนข้างจะลึกซึ้ง ฟังมันผ่านไม่ได้ต้องคิดให้ลึกแล้วก็วิเคราะห์ นะครับหลายอย่างในพระไตรปิฎกมันไม่ make sense นะเพราะว่า แน่นอนละภูมิปัญญาของเรากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วท่านเห็นสิ่งที่เราไม่เห็นท่านเห็นโลกเนี่ยครบหมดทุกมิติ ท่านเป็นผู้รู้แจ้งไงรู้แจ้งโลก รู้แจ้งโลกรู้แจ้งจักรวาลรู้แจ้งสรรพสิ่งรู้เห็นเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นตั้งอยู่ของสิ่งต่างๆดังนั้นเห็นทุกภพ ทำบุญอันนี้ไปเกิดเป็นอันนั้นทำบาปอันนี้ไปเกิดเป็น นรกขุมนั้นอะไรต่างๆคือพอเห็นครบแล้ว เวลาสอนเนี่ย มันก็จะมีมิติ ของความลุ่มลึกความลึกซึ้งในการสอนให้กับกลุ่มผู้ฟังเนาะพระสูตรนี้ท่านสอนพระสารีบุตรกับพระกลุ่มหนึ่งซึ่งพระสารีบุตรเป็นผู้ที่เลิศด้วยปัญญาไง ไม่ใช่พระธรรมดา ดังนั้นหลายๆครั้งที่พระองค์สอนพระสารีบุตรเนี่ยท่านพูดไม่กี่ประโยค แล้วพระสารีบุตรก็ไปอธิบายขยายความให้กับพระ ที่เหลือ นะครับพระพุทธเจ้าอาจจะพูด2ประโยคพระสารีบุตรไปเทศอีกหนึ่งกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั้นพระสารีบุตรมีปัญญามากเนาะ ภาพนี้เนี่ยกำลังจะบอกพวกเราว่า นี่คือหลักสำคัญในพุทธศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปักธงให้เราแล้วว่า เป้าหมายปลายทางสูงสุดของศาสนาพุทธหรือว่าของสิ่งที่พระองค์ค้นพบเนี่ยนะ จริงๆคำว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศัพท์ที่พวกเราตั้งขึ้นมาเองนะ ไม่มีนะครับ ไม่มีคำนี้ในอดีตนะเขาจะเรียกสิ่งที่ ครูบาอาจารย์แต่ละคนสอนเขาเรียกว่าธรรมะธรรมะของ สมณโคดมธรรมะของสัญชัยเวรบุตรธรรมะของชฎิลธรรมะของ อาลานดาบสอุทกดาบสเขาเรียกว่าธรรมะ เขาไม่ได้เรียกศาสนานะศาสนาเนี่ยมนุษย์ยุคหลังมาคิดขึ้นมาเองมันทำให้บางทีเกิดความแบบ เกิดเส้นแบ่งอ่ะเฮ้ยนี่เป็นศาสนาเขาเราไม่อยากเรียนนี่ศาสนาเราเขาก็ไม่อยากเรียนแต่พอบอกว่าเป็นธรรมะเนี่ยธรรมะมันคือความรู้ พอเป็นความรู้ปุ๊บใครก็เรียนได้เพราะมันเป็นเรื่องราวความจริงของชีวิตเนาะดังนั้น เอาเป็นว่าการค้นพบของพระองค์เนี่ยพระองค์ค้นพบวงจรของการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ ท่านกำลังหาวิธีที่จะออกไปจากวงจรของทุกข์ที่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยแล้วท่านหาเจอไง แล้วท่านก็พบว่าอ๋อ จะหนีตรงนี้ได้เนี่ยหนีวัฏฏะตรงนี้ได้ต้องไปสู่จุดที่เรียกว่านิพพานตรงนี้ อยู่ไหนก็ไม่รู้นะแล้วท่านบอกด้วยว่าวิธีการที่จะไปตรงนั้นทำอย่างไรไง ก็คืออริยมรรคมีองค์8เนาะซึ่งอริยมรรคมีองค์8ย่อออกมาแล้วก็เหลือศีลสมาธิปัญญาเห็นไหม ถ้าเป็นโยมก็ทานศีลภาวนาสุดท้ายไปเชื่อมด้วยกันหมด ทานศีลภาวนาก็จะนำพาเราไปที่นิพพานนี่แหละ วันใดวันหนึ่งข้างหน้าถ้าบารมีเราเต็ม ภาพนี้ต้องชัดนะ ดังนั้นเป้าหมายสูงสุดในทางพุทธศาสนานะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับคือมุ่งที่การหลุดพ้นจากวงจรของทุกข์อย่างถาวร อย่างถาวรนะ นี่คือเป้าหมายสูงสุดนะถ้ามันยังทำไม่ได้ก็เอาเป็นว่าชีวิตวันนี้อย่าให้มันทุกข์มาก ชีวิตชาตินี้อย่าให้มันทุกข์มาก ใช้ชีวิตให้เป็นอย่าให้กลับลงไปอบายอีก อย่าไปหาบหามความทุกข์มาใส่ตัวโดยไม่จำเป็นอย่างนี้เป็นต้นแต่ปลายทางแล้วเนี่ยคือการไปให้พ้นจากวงจรตรงนี้อย่างถาวร ซึ่งสถานที่ตรงนั้นหรือว่า สิ่งนั้นหรือว่าประสบการณ์นั้น เรียกว่านิพพานไงครับ ไม่มีการเกิดอีกแล้ว ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยนะ จะต้อง นำพาเราไปถูกตรงนี้เส้นทางนี้ไม่ว่าจะเป็นพระหรือโยมเนี่ย กำลังเดินทางอยู่บนเส้นทางสายนี้ทั้งสิ้นเพื่อจะไปหลุดพ้นวันใดวันหนึ่งข้างหน้าไงขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาของเราขึ้นอยู่กับบุญบารมีของเราว่าเราจะเข้าใจแล้วเราจะนะครับเบื่อหน่ายสังสารวัฏเหมือนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ทั้งหลายท่านเบื่อหน่ายหรือเปล่า หลวงปู่ท่านใช้อยู่คำหนึ่ง ท่านบอกว่า คนที่จะ บรรลุธรรมได้เนี่ยนะ มันต้องเบื่อหน่ายสังสารวัฏจริงๆ มันถึงจะเร็ว คือเบื่อหน่ายเลยเบื่อแบบมันเห็นโลกใบนี้มันเวิ้งว้างว่างเปล่ามันไม่มีแก่นสารนี่คือคำพูดหลวงพ่อธรรมะเลยนะวันที่ท่าน จะบวชเนี่ยท่านรู้สึกว่าโลกใบนี้มันไม่มีสาระมันไม่มีอะไรที่น่าเพลิดเพลิน มันจะต้องมีแก่นสารอะไรมากกว่านี้นี่คืออารมณ์ของท่านก่อนที่ท่านจะบวช ดังนั้นพอบวชปุ๊บนี่ก็ มุ่งมั่นเลยว่าจะต้องค้นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ลึกที่สุดต้องรู้ให้ได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรค้นพบอะไรต้องไปเอาสิ่งนั้นนะ นี่คือเป้าหมายการออกบวชของท่านนะดังนั้นคนที่มีมโนปณิธานหรือว่ามีความเข้าใจโลกและชีวิตอย่างนี้นะมีความตั้งใจมั่นขนาดนี้ เป็นคนที่มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้เร็วครับแล้วก็จะได้ประโยชน์จากการเข้ามาบวชได้มากที่สุดเนาะดังนั้นโดยสรุปแล้ว ตรงนี้เนี่ยกำลังจะบอกพวกเราว่า เป้าหมายสูงสุดนะครับของการ มาศึกษาธรรมะในพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องนำพาตัวเองไปสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์นะครับถ้ายังหลุดพ้นแบบถาวรไม่ได้เข้านิพพานไม่ได้ก็อย่างน้อยที่สุดการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราจะต้องไม่ทุกข์มากอันนี้ถึงจะมาถูกทางนะ ก็ต้องทำอย่างนี้แหละทำอะไร จะไปตรงนั้นได้ไม่ใช่ไปง่ายๆมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญมันต้องสั่งสมบุญมันต้องสร้างบารมีเนาะซึ่งการสั่งสมบุญก็บอกแล้วว่า ทำโดย ทำบุญเนี่ยบุญจะเกิดขึ้นโดยการทำบุญกิริยาวัตถุ3นะครับก็คือมีการทำทานการรักษาศีลการเจริญภาวนา ทั้งหมดเนี้ยนำเรานะครับ ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าบุญนะครับสั่งสมบุญมากขึ้นมากขึ้นบุญก็จะไปช่วยกำจัดกิเลสนะครับวันหนึ่งกิเลสเราหมดแล้วก็บรรลุมรรคผลนิพพานเราก็ไม่ต้องมาเกิดอีก นึกออกไหม พระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยถึงกลัวการเกิดไง ท่านไม่กลัวการตาย เพราะท่านไม่อยากมาเกิดอีกแล้ว เพราะวงจรเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นวงจรที่ไม่มีวันจบวันสิ้นแล้วมนุษย์ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันชีวิตมันต้องเป็นอย่างนี้มันมีทางออกไหมจนมีบุคคลคนหนึ่งซึ่งแหวก วงล้อมนี้ออกไปก่อน เหมือนไก่ตัวลูกพี่ที่มันเจาะเปลือกไข่ออกไปก่อนก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านเปรียบตัวเองว่าท่านเป็นไก่นะเป็นไก่ตัวแรกที่จิกกระเปาะไข่เนี่ยออกไปดูก่อนว่าเฮ้ยมันไปได้แฮะ แล้วมาบอกเราว่าไปอย่างนี้ มันมีช่องทางที่ออกไปจากวงจรของทุกข์หรือวงจรของการเกิดแก่เจ็บตายนี้ได้ ดังนั้นพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ย กลัวมากเลยกลัวการเกิดแต่พวกเราปุถุชนเนี่ยเรากลัวการตายเนาะ <laughs> ดังนั้นพอเราถึงวันเกิดเราก็จะซื้อเค้กมาก้อนหนึ่งแล้วเราก็จะ Happy Birthday to you <laughs> ร้องเพลงเป่าเทียนกันนะครับอายุเท่าไหร่ก็ปักเทียนไปนะครับร้องเพลงปรบมือแล้วก็ นะครับมีความสุขฉลองดีใจเกิดนะครับ แต่ว่าโพธิสัตว์ไม่ฉลองวันเกิดนะครับ กลัวการเกิดเนาะ พระสูตรนี้นะครับเปิดตัวโดยการที่พระสารีบุตรเนี่ย เกิดความสงสัยครับ เรื่องทานพระกำลังคุยกันอยู่เนี่ยในวันลงอุโบสถเนี่ยนะแล้วก็ไม่ได้คำตอบว่าทานที่ให้แล้วมีอานิสงส์มากกับได้ผลมากกับทานที่ให้แล้วนะครับมีอานิสงส์น้อยได้ผลน้อยมีด้วยเหรอ พระก็คุยกันถกเถียงกันนะครับเป็นประเด็นก็เลยพาไปกราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสพระสูตรนี้ชื่อว่าทานสูตรให้ฟังไงนะครับ พระสูตรเริ่มต้นที่ว่านะครับข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ทานชนิดเดียวกันที่บุคคลบางคนในโลกนี้ถวายแล้วนะครับไม่มีผลมากไม่มีอานิสงส์มาก อะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทานชนิดเดียวกันที่บุคคลบางคนในโลกนี้ถวายแล้วกลับมีผลมากและมีอานิสงส์มาก นั้นพระสารีบุตรถามว่าตกลงแล้วเนี่ยมีไหมครับทานชนิดเดียวกันเนี่ยนะ ที่ให้แล้วมีผลมากกับมีอานิสงส์มาก กับให้แล้วมีผลน้อยแล้วมีอานิสงส์น้อยมีด้วยเหรอ ก็ต้องมาให้คำนิยามก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะงงนะครับคำว่าผลกับอานิสงส์เนี่ยเหมือนกันไหมในกรณีนี้เนี่ยนะครับ คำว่าผลเนี่ยหมายถึงสิ่งที่จะได้รับจากการให้นั้นเนาะ คือผลนะ เช่นเราให้ข้าว กับใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นได้กินข้าวนั้นแล้วเขาก็อิ่ม เขาอิ่มกายเราอิ่มใจนี่คือผล แต่อานิสงส์เนี่ยครับ อานิสงส์ตรงนี้เนี่ย หมายจำเพาะเจาะจงไปที่นะครับพลังงาน หรืออานุภาพของสิ่งที่ให้นั่นนะของเจตนาในการให้นั้นนะที่จะไปชำระกิเลสได้มากน้อยแตกต่างกัน คืออานิสงส์ของสิ่งที่ให้ไป ของเจตนาที่เราให้ไป ยิ่งให้แล้วเจตนาเป็นแบบนี้ คำว่าอานิสงส์มากหมายความว่าสิ่งที่ให้ไปนั้นน่ะ มันแรง จึงมีอานิสงส์มากในการที่ จะเข้าไปชำระกิเลสที่อยู่ในใจเราได้มากนี่คือความหมายของอานิสงส์เนาะเดี๋ยวอ่านไปเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ พระพุทธเจ้าตอบว่านะครับสารีบุตรในการให้ทานเช่นนั้น นี่คือข้อที่หนึ่งนะ ในการให้ทานเช่นนั้นนะ บุคคลผู้ให้ทาน อย่างมีใจเยื่อใย ฟังให้ดีนะ ให้ทานอย่างมีจิตผูกพัน ให้ทานอย่างมุ่งหวังสั่งสมบุญ ให้ทานด้วยคิดว่า เราละโลกนี้ไปแล้วจักบริโภคผลทานนี้ที่เราทำ เขาให้ทานนั้นแล้วหลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดร่วมกับพวกเทวดาชั้น จาตุมหาราชิกา คือสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง สวรรค์มีกี่ชั้น6ชั้นเก่งมากไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง เขาให้กรรมนั้นสิ้นไป ให้ฤทธิ์นั้นสิ้นไปให้ยศนั้นสิ้นไป ให้ความเป็นใหญ่นั้นสิ้นไป เป็นผู้ยังต้องมา เนี่ยนะ คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ คือไปเป็นเทวดามียศมีฤทธิ์อยู่สวรรค์ชั้นจตุเนี่ยนะแล้วลงมาพอมันหมดนะครับหมดอายุขัยของความเป็นหมดอายุขัยของความเป็นเทวดาหมดบุญตรงนั้นเนี่ยลงมาเกิดสู่ความเป็นอย่างนี้ก็คือลงมาเกิดสู่ความเป็นมนุษย์เนี่ยนะ ทานอย่างนี้เนี่ยนะมีผล มากแต่ไม่มีอานิสงส์มากถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเรากำลังคุยสิ่งที่ลึก ไม่เคยฟังแล้วก็ทำบุญทำทานไปปกติอ้าวมันก็ต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรือพี่ทำทานก็ต้องหวังในทานสิ ทำทานก็ต้องหวังว่าจะได้ตรงนั้นตรงนี้สินะ ตั้งหน้าตั้งตา นะครับนั่งอธิษฐานสักครึ่งชั่วโมงขอตรงนั้นตรงนี้ กว่าจะได้ถวายปัจจัย ขอเยอะแยะเลย บุคคลผู้ให้ทานนะมีใจเยื่อใยนะ มีทานอย่างมีจิตผูกพันให้แบบผูกพันให้แบบมีเงื่อนไขว่าต้องเอาอันนั้นนะ เราละโลกนี้ไปแล้วเราจักบริโภคผลทานนั้น คิดอย่างนี้นะ แล้วทำทานนะ ท่านบอกว่าจะไปเกิดร่วมกับเทวดาในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งคือชั้นจตุ เดี๋ยวฟังไปผ่านๆก่อนเนาะนี่กำลังพาพวกเราไปศึกษาในพระสูตรด้วยกันนะครับ เราจะเข้าใจแค่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เอาเป็นว่าพระไตรปิฎกเขียนไว้อย่างนี้เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเข้าไปอ่านไปคิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็สังเคราะห์ความรู้ตรงนี้ออกมาใช้ประโยชน์ให้ได้นะ ข้อที่2ดูก่อนสารีบุตรในการให้ทานนั้นบุคคลไม่มีความหวัง ข้อแรกหวังนะ ข้อ2ไม่หวังนะ ไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลของทานที่ทำไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าตายไปแล้วจักได้เสวยผลแห่งทานนี้ ไม่คิดเลย แต่ให้เพราะว่า ทานเนี้ยมันเป็นการดีมันเป็นสิ่งที่ดีให้การแบ่งปันน่ะดีให้ เขาผู้นั้นให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้น ดาวดึงส์คือชั้นที่2เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมาคือมาสู่ความเป็นอย่างนี้คือกลับมาเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ยทานอย่างนี้มีผลมาก แต่ไม่มีอานิสงส์มากไม่งงนะอันแรกให้เพราะว่าโอ้โหอยากได้โน่นอยากได้นี่ แล้วให้ อันที่สองไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้หวังอานิสงส์อะไรเลยแต่รู้ว่าการให้เป็นสิ่งที่ดีแล้วให้ ไปเกิดสูงกว่านะเกิดดาวดึงส์นะ มาดูข้อที่3ดูก่อนสารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเป็นการดี แต่ให้ทานด้วยคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยทำมาก่อน เราก็นะครับไม่ควรทำให้เสียประเพณีเขาให้ทานคือข้าวนะครับ และก็สิ่งของต่างๆเนี่ยนะย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามา <laughs> ชั้นที่3แล้วนะโอ้โห เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังกลับมาคืนสู่ความเป็นอย่างนี้มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะทานอย่างนี้มีผลมาก แต่ก็ไม่มีอานิสงส์มาก คือเจตนาในการทำทานอย่างนี้เนี่ยมีผลขนาดนี้เนี่ยให้ไปเกิดในชั้นยามาเลย ไม่ได้คาดหวังอะไร ไม่ได้คิดว่ามัน เป็นการทำความดีแต่คิดว่าปู่ย่าตายายพ่อแม่เราเคยทำมาเราทำต่อก็แล้วกัน มาดูข้อที่4ดูก่อนสารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่า ครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราทำมาก่อน เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณีแต่ให้เพราะว่านะครับ เราหุงหากินได้ แต่พระภิกษุสมณพราหมณ์เหล่านี้เขาหุงหากินไม่ได้ในเมื่อเราหุงหากินได้แล้วเราไม่ให้ท่านเนี่ยหาเป็นการสมควรไม่ ก็คือต้องให้ทานให้ข้าวให้น้ำให้ จีวรยารักษาโรคอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดุสิตคือชั้นที่ 4เก่งมาก พอละโลกละจุติตายจากชั้นดุสิตแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยนะครับ พอหมดบุญของที่ตัวเองทำไว้ก็จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์อยู่ดีนั่นแหละนะ ทานอย่างนี้เนี่ยมีผลมากแต่ไม่มีอานิสงส์มาก ข้อที่4แล้วนะตามทันเนาะ ข้อที่4นี่ชี้ไปที่ เหมือนกับ สงสารพระเราพระ ท่านหุงหากินไม่ได้ สมณะพราหมณ์อะไรต่างๆเราเป็นฆราวาสเราหุงหากินได้อยากกันนั้นเลยเราหุงข้าวใส่บาตรท่านเถอะคิดแค่นี้เองนะ ไม่ได้อธิษฐานอะไรเลยไม่ได้จะเอาสวรรค์วิมานอะไรเลยนะ คิดที่จะอนุเคราะห์ ผู้ประพฤติธรรม มาดูข้อที่5ดูกรสารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากินได้สมณพราหมณ์หากินไม่ได้เราเลยให้ท่านแต่ให้ทานด้วยคิดว่านะครับ แต่ให้ทานด้วยคิดว่าเราจักเป็นผู้จำแนกทานเหมือนฤาษีแต่ครั้งก่อนคือฤาษีอัฏฐกะฤาษีนะครับวามกะฤาษีวามเทวะฤาษีนะครับเวสสามิตรฤาษีนะครับ ยมทัคคิฤาษีนะครับอังคีรสฤาษีภารทวาชะฤาษีนะครับโอ้ฤาษีเยอะมากเลยเนาะ <laughs> วาเสถะฤาษีกัสสปะฤาษีและพระคุฤาษีนะครับ นี่คือศัพท์ในพระไตรปิฎกเนาะ บูชา ฤาษีเหล่านี้เขาบูชายันนะครับฉะนั้นเขาให้ทานข้าวและสิ่งต่างๆเหมือนที่ฤาษีทำในการบูชายันเนี่ยนะทำแบบที่ฤาษีทำเนี่ยนะ ย่อมเข้าถึงสหายแห่งความเป็นเทวดาชั้นนิมมานรดีคือชั้นที่ 5นะครับสิ้นกรรมสิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วลงมาเกิดเป็นมนุษย์ทานอย่างนี้มีผลมากแต่มีอานิสงส์ไม่มาก เพราะเวลาฤาษีจะบูชายันเนี่ยเขาจะเตรียมเครื่องเยอะแยะเลย นะครับธูปเทียนดอกไม้สด นะครับไม่รู้ว่ามีหัวหมูมีอะไรบ้างเนี่ยมันตรุษจีนเปล่าไม่รู้นะสมัยนั้นนะแต่เอาเป็นว่าเอาของดีที่สุดก็แล้วกันจะมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่าง ไปเกิด นิมมานเลยนะ ชั้นที่5เลยนะ มาดูต่อข้อที่6ดูก่อนสารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ได้ให้ทานแบบ ฤาษีเมื่อกี้นะครับแต่ให้ทานเพราะคิดอย่างนี้ว่านะครับ จิตจะเลื่อมใสเกิดความปลื้มใจและโสมนัส คิดว่าให้แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นความสุขมันจะเป็นความปลื้มใจเนี่ยเขาให้ทานคือข้าวน้ำนะครับยารักษาโรคอะไรต่างๆเนี่ยนะย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีคือชั้นที่6ชั้นที่สูงที่สุดแล้ว ทานอย่างนี้มีผลมาก แต่อานิสงส์ไม่มาก <laughs> เห็นไหมว่าการให้ทานเนี่ย ผลของการให้ทานเนี่ยไม่ธรรมดานะอยู่ที่เจตนานะครับส่งไป สู่สวรรค์ชั้นต่างๆเนี่ยแตกต่างกันเลยทีเดียวนะครับแม้จะเป็นของอย่างเดียวกันนะเห็นไหมตอนต้นพระสูตรพูดไปแล้วนะการให้ของอย่างเดียวกันแต่เจตนาที่ต่างกันเนี่ย ส่งผลนะผลของทานมีไม่เท่ากันดังนี้ พระเจ้าก็ไล่ให้ฟังทีละข้อทีละข้อนะครับ บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ได้ให้ทานเพราะเหตุที่กล่าวมาทั้ง6อย่าง เลยนะครับแต่ให้ทาน เพราะเห็นว่าเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต คือให้ทานนั้นเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจ ให้หมดจดจากกิเลสด้วยอำนาจของสมถะและวิปัสสนา จนได้ฌาน และบรรลุฌานนะครับบรรลุเป็นพระอนาคามีบุคคลเรื่อยไปเนี่ยนะตายแล้วไปเกิดในพรหมโลก เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในพรหมโลกแล้วเป็นผู้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกในโลกนี้ คือปรินิพพานในพรหมโลกนั่นเองทานชนิดนี้เป็นทานที่มีผลมากและมีอานิสงส์มากที่สุด เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ <laughs> ในพระสูตรนะ <laughs> พระสูตรจบแค่นี้ แล้วพระพุทธเจ้าก็สรุปว่า6อย่างเนี้ยที่พูดมาคืออะไรนะครับอีกพารากราฟหนึ่งแต่เนื้อหาของพระสูตรมีเท่านี้ โดยสรุปนะครับ สรุปให้ในสไลด์นี้เนาะ6ข้อที่ว่าบวกกับข้อที่7เราจะเห็นความแตกต่างดังนี้นะข้อ1ให้ทานแล้วหวังผลนะหวังอะไรก็ช่างเถอะ ส่งผลแค่จตุ2ให้ทานเพราะว่ามันเป็นความดีนะไม่ได้หวังผลอะไรแล้ว ดีดีดี นะครับไปดาวดึงส์ <laughs> ข้อ3ให้ทานตามประเพณีนะครับโอ้พ่อแม่เราทำมานะไม่ทำเดี๋ยวจะดูไม่ดี นะครับไปยามาเลย ข้อ4ให้ทานด้วยจิตสงเคราะห์เนาะ จิตสงเคราะห์เนี่ย เห็นใครแล้วอยากช่วยเหลือเนี่ยนะไปดูสิทธิ์เลยนะ5ให้ทานแบบพวกฤาษีนั่นแหละนะครับบูชายันนั่นนะให้ทานเพื่อบูชาเนี่ยนะ ไปสูงกว่านั้นอีกไปนิมมานเลยนะ6ให้ทานด้วยจิตที่เลื่อมใสนะครับ ไปสูงกว่านั้นปรนิมมิตวสวัตตีสวรรค์ชั้นสูงสุดคือชั้นที่6แต่ชั้นนี้มี ลูกพี่ของมารอยู่เนาะ <laughs> วสวัตตีมารอยู่ชั้นนี้เนาะเราจะไปเลย <laughs> ส่วนข้อที่7นะครับเจ๋งที่สุด ทำทานเพื่อมุ่งให้เอาบุญเนี่ยเอาผลของทานอานิสงส์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนะไปกำจัดกิเลสเนี่ย นะครับไม่ต้องมาเกิดอีกเลย จบสิ้นกระบวนการ เราจะสังเกตเห็นว่า ทานทั้งหมดนะครับตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ6เนี่ย หวังผลก็ดีคิดว่ามันดีก็ดีคิดว่าทำตามประเพณีคิดว่าจิตสงเคราะห์คิดเพื่อว่าบูชาคิดว่าทำแล้วเรามีจิตเลื่อมใสแล้วเราค่อยทำอะไรต่างๆเนี่ยนะ ผลของเจตนาในการทำทานเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าส่งผล แตกต่างกัน ในการได้รับ อานิสงส์ให้ได้ไปเกิดใน สวรรค์ชั้นที่สูงกว่าแตกต่างกัน แต่นะครับ ทานที่ให้โดยไม่หวังอะไรเลยนะครับปรารถนาแค่ว่าให้อานิสงส์นี้เนี่ย บุญที่เราทำเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยนะครับหมดกิเลส เอาอานิสงส์นี้ไปมุ่งหวังเพื่อไปตัดกิเลสเนี่ยนะ เป็นอานิสงส์ที่สูงที่สุด ซึ่งพระพุทธเจ้าสรรเสริญพวกเราคิดออกไหมว่าทำไมเป็นอย่างนี้ มันอาจจะรู้สึกฝืนความรู้สึกหรือเปล่าทำบุญมันต้องหวังดิ ทำบุญมันต้องอธิษฐานอย่างง้นอย่างนี้ต้องเอาเยอะๆก็เรียนกันมาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ และอีกอันหนึ่ง ส่วนมากคนพุทธเราจะอธิษฐานอย่างนี้ซึ่งเป็นคนโบราณเข้าใจอธิษฐานอย่างนี้นะซึ่งคำอธิษฐานอย่างนี้ เป็นคำอธิษฐานที่ ทำให้ได้อานิสงส์มาก ไม่ว่าเราจะทำบุญอะไรก็ตามมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ชาวพุทธจะอธิษฐานว่านิพพานะปัจจโยโหตุห้อยท้ายไว้เสมอ ไอ้ที่นั่งอธิษฐานไปแล้วครึ่งชั่วโมงนั่นแหละไม่เป็นไร แถมตรงนี้ไปอีกประโยคนึง ห้อยท้ายไว้ นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอผลแห่งบุญที่ข้าพเจ้าทำเนี่ยนะ จงเป็นเหตุปัจจัยนะให้ข้าพเจ้าได้ หมดกิเลสบรรลุมรรคผลนิพพาน อธิษฐานตรงนี้ห้อยไว้หน่อยนึง <laughs> เข้าใจไหมครับเนี่ย ฮะ พี่บอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะ มันจะกลับมาที่รูปนี้แหละนี่เราเรียนไปจนถึงท้ายแล้วเรากลับมาที่ตอนต้นใหม่เนี่ย เชื่อมโยงออกไหมว่าเอ๊ะพระสูตรนี้เนี่ยทำไมพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ <laughs> ถ้ามันยังไม่ make sense เนี่ยเราแสดงว่าเราไม่เข้าใจ นะพี่บอกแล้วว่า เป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาเนี่ยนะครับพระพุทธองค์ชี้ไปที่การหลุดพ้นจากการบังคับของกิเลส ดังนั้นบุญอะไรก็ตามที่ทำแล้วปรารถนานะครับให้เราหมดกิเลสบุญนั้นน่ะเจตนาแบบนั้นน่ะเป็นเจตนาที่ได้บุญมากเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ว่าเราจะไปเกิดชั้นไหนก็ตามนะ ที่เรียนมาเมื่อกี้เนี่ย ไปเกิดชั้นสูงสุดของสวรรค์เลยเนี่ยปรนิมิตวสวัตตีเนี่ยทำบุญเจ๋งขนาดนั้นอธิษฐานดีขนาดนั้นไปเกิดสูงสุดนะ ก็ยังต้องกลับมาเกิดเมื่อหมดบุญไงหมดยศหมดฤทธิ์หมดอำนาจที่พระเจ้าบอกเมื่อกี้ไง เนี่ยเห็นไหมเมื่อใดก็ตามที่สิ้นกรรมสิ้นยศสิ้นความเป็นใหญ่แล้วเนี่ยสู่เจ้าที่อยู่ชั้นนั้นๆน่ะสู่เจ้าก็ต้องลงมาเกิด แล้วรู้ได้ไงว่าการลงมาเกิดในชาติถัดไปนั้นน่ะตัวเองจะได้กลับขึ้นไปสวรรค์อีก รู้ได้ไงว่าจะได้ลงมาเกิดแล้วได้สั่งสมบุญลงมาเกิดในเมืองพุทธหรือลงไปเกิดในที่อื่น รู้ได้ไงว่าจะไม่ไปเกิดในนรกเพราะว่าวิบากกรรมที่เราทำไว้เนี่ยไม่รู้กี่ภพกี่ชาติที่มันตามเราอยู่เนี่ยนะ พร้อมที่จะส่งผลมีเยอะแยะมากมายเลยที่เทวดาจุติจากสวรรค์แล้วแพ้ชั้นจากความเป็นมนุษย์ไปนรกก็มี เรารู้ได้ไงว่าเราจะได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์และได้สร้างบารมีต่อแล้วกลับไปชั้นพรหมชั้นโน้นชั้นนี้ที่เราอยากไปต่อไม่แน่นะ ดังนั้นสิ่งที่เรานั่งอธิษฐานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยเพื่อจะไปตรงนั้นเนี่ย ก็ส่งผลให้เราได้ไปจริง แล้วถามว่าต่อจากนั้นล่ะ ชาติถัดไปจะได้ลงมาอธิษฐานอย่างนั้นอีกไหม คำตอบคือไม่แน่ ไม่แน่นะครับ พอมันไม่แน่เนี่ย ชีวิตมันอันตรายแล้วมันเสี่ยงแล้วโอ้ถ้าจับพลัดจับผลู กรรมหนักๆที่เคยทำไว้มาส่งผลตัดรอนซะก่อนนะชั่วนะครับข้ามจากความเป็นมนุษย์ลงไปข้างล่างเลยเนี่ยนะ อีกไม่รู้กี่ ร้อยกี่ล้านปีจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องสร้างความดีขึ้นมาใหม่อีกเนี่ยโอ้โห เห็นไหม ดังนั้น บุญที่เราทำแล้วเราตั้งใจเพื่อ มุ่งไปตัดที่กิเลสเนี่ยเป็นบุญที่ได้บุญมากพระพุทธองค์ถึงตรัสรับรองว่ามันได้บุญมากไงเราเคยได้ยินไหมว่า สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาการเปรียญเป็นสิบสิบหลังเนี่ยนะ จะกี่ร้อยกี่ล้านก็ตามนะต่อให้ทำคนเดียวมีเงินมากขนาดนั้นเนี่ยสร้างโบสถ์ร้อยโบสถ์ก่อนตายเนี่ยนะ ยังสู้บุญที่ นั่งสมาธิใจหยุดใจนิ่งเห็นแสงสว่างแวบเดียว ในช่วงระยะเวลาแค่ช้างกระพริบหูงูแลบลิ้นไม่ได้ คำถามคือทำไม บุญที่ไม่ได้ควักเงินสักบาทเลยเนี่ยนั่งใต้ต้นไม้เนี่ยลอมฟางทุ่งนาเนี่ยแล้วมันแวบนิ่งเข้าไปเห็นแสงสว่างเนี่ยได้บุญมากกว่าเศรษฐีซึ่งไปทำบุญสร้างโบสถ์เป็นสิบสิบหลังก่อนตายเนี่ย ตรงนี้เราต้องมองให้ออก ถ้าเรามองออกเราจะไม่ทุกข์ใจในการทำบุญ ทำบุญน้อยจะได้ผลมาก เพราะบุญที่เราเอาเงินไปทำนั้นน่ะมันจะเป็นบุญที่ส่งผลอยู่ในให้เราไปเกิดในกามาวจรเนี่ย เกิดในชั้นโน้นชั้นนี้แล้วแต่หลุดจากตรงนั้นมาเกิดแล้วไม่แน่นะ ว่าบุญนั้นจะตามมาส่งผลให้ได้มาเกิดเป็นคนในเมืองพุทธมีศรัทธาตั้งมั่นและสั่งสมบุญแล้วกลับขึ้นไปใหม่ไม่แน่นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนในสังสารวัฏอาจจะพรวดไปข้างล่างเลย หรือไปเกิดในดินแดนที่ ไม่ได้มีพุทธศาสนาเกิดขึ้นหรือเกิดในยุคที่เป็นยุคมืด จบเลยนะ ไม่มีโอกาสได้ทำทานไม่รู้จักศีลห้า ปัจจุบันนี้ก็มีเห็นเยอะแยะไปที่คนที่เขาไม่รู้จักศีลห้าไม่รู้จักทำทาน รู้แต่ว่า วันนี้จะทำมาหากินอะไรเนี่ยเพราะพรุ่งนี้มันไม่มีจะกิน จบเลยนะชีวิตแบบนั้นเนี่ย แต่บุญที่นั่งหลับตาเฉยๆสว่างแวบเดียวเท่ากับช้างกระพริบหูงูแลบลิ้นเนี่ย เป็นบุญที่จะนำเราไปสู่การไม่เกิดไงเป็นบุญที่จะไปตัดกิเลสไงถึงได้บุญมากกว่า จะเป็นบุญที่จะทำให้เราหลุดจากภพแต่บุญเนี้ยมันจะทำให้เราติดอยู่ในภพอยู่เกิดมาอาจจะเป็นเศรษฐีมีเงินร้อยล้านพันล้าน ก็มีความสุขในการร้อยล้านพันล้านนั้นไปอีกสัก10 ชาติ100 ชาติ500 ชาติสุดท้ายหมดบุญนะ อย่าลืมนะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนวิบากกรรมที่ทำไว้เยอะมาก ก็อาจจะไม่ได้เป็นเศรษฐีอีกอาจจะไม่ได้กลับไปสวรรค์อีกอาจจะต้องลงไปข้างล่างอีกเห็นไหม ทีนี้ละยาวเลย ไม่รู้ว่าจะได้มานั่งอธิษฐานจิตแล้วไปสวรรค์อีกเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราเอาบุญที่เราทำเรามุ่งไปที่การตัดกิเลสเนี่ยมันจะย่นย่อหนทางของเราในการเดินทางแบบนี้ เพื่อที่จะไป สู่สิ่งที่เรียกว่านิพพานที่พระองค์ตรัสไว้ไงถึงบอกว่าธรรมะพระเจ้าลึกซึ้งมาก วันนี้คง ทำให้เราได้เห็นภาพบ้างนะว่าจริงมันมีอะไรที่ลึกซึ้งมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะเลย ในเรื่องของความเป็นจริงของชีวิตในเรื่องของบุญบาปกฎแห่งกรรมการส่งผลขนาดเรื่องทำทานซึ่งเราคิดว่าเรารู้อยู่แล้วเนี่ยนะทำอย่างนี้มาตลอดชีวิตอธิษฐานอย่างนี้มาตลอดชีวิตเนี่ย ยังไม่ตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอนในพระไตรปิฎกเลย นั้นลองไป ทบทวนเนาะไปตกผลึกว่าวันนี้ได้อะไรบ้างนะครับแล้ว ในการที่เราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขในการที่เราจะทำทานอะไรต่างๆต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยนะครับ เราควรที่จะอธิษฐานจิตยังไงเราควรที่จะมีความตั้งใจมีเจตนาในการทำบุญทำทานของเรายังไงนะครับถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดแล้วที่สำคัญได้อานิสงส์มากที่สุด นะครับก็ขอจบการแสดงธรรมในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงและได้เข้าถึงธรรมอย่างง่ายดายจงทุกท่านทุกประการเทอญ